สำบายดีพี่น้อง พ้อ <coughs> กันกับตาซ้ายทางช่องสมจิตชาแนล เป็นประจำเช่นเคย มื้อนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง แมงเม่าพี่น้อง แมงเม่าออก เบิ่งข้างหลังผมน่ะ แมงเม่าหลายคัก คือไฟนี่ ไฟอยู่เฮือนน้อยผมครับ ผมอยู่นา ก็แจ้งพี่น้องเอฟซีฮู้จักเอาแมงเม่าหลาย ก็เป็นที่ปกติโดนแล้วบ่เห็นแมงเม่า นี่ก็จะได้หากระคุมาใส่แมงเม่า ไปใส่ปลา ปลาอยู่ในบ่อข้างหลัง มื้อเช้าพี่น้อง แมงเม่าหลายคัก <coughs> แมงเม่า แมงเม่า มาเบิ่งกันใกล้ๆ เด้อพี่น้อง แมงเม่า โอ้ จะเป็นหลายคักหลายเนี่ย เอาไปคั่ว คั่วกิน คั่วกินก็ได้พี่น้อง ว่าอยู่ในผ้าน่ะ อยู่นั่นกับผนังที่หม่องไว้แต่เฮ็ดครัว เต็มเลยพี่น้อง แมงเม่า รู้สึกว่าเยอะ แมลงเม่านะ ภาษาไทยเอิ้นว่าแมลงเม่า ภาษาลาวบ้านเฮาก็เอิ้นว่า แมงเม่า เป็นไดพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องลาวเฮาฝั่งฟากแม่น้ำของ มาเด้อ เก็บแมงเม่านำกันพี่น้อง หลายๆ กวาดเอาพี่น้อง กวาดเอาเลย บ่ได้นั่นยาก กวาดกำลังลังมาหลาย โอ้ มันเยอะยังหลายพี่น้อง บางตัวกับปีกโลนแล้ว ปีกโลน มาเบิ่งพี่น้องหลายๆ เป็นปลวกชนิดหนึ่งนะพี่น้อง แมงเม่าเนี่ยเกิดมาจากปลวก ปลวกที่มันกินไม้ กินไม้อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เฮือนเฮามันก็กิน อันเฉพาะปลวก ปลวกตัวนี้ ถึงฤดูกาลมันก็เป็นแมงเม่า มันมีปีก มัน ว่าง่ายๆ ว่ามันถอดคราบ ถอดคราบออกมาเป็นแมงเม่า เดี๋ยวสิพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวสิกล้องมาให้เบิ่งไกลๆว่ามันหลายบ่แมงเม่า นั่นพี่น้อง เห็นบ่นั่น เยอะ ในความรู้สึกผมว่าเยอะ เยอะมากแมลงเม่า หลังจากฝนหยุดตกไป 2-3 วัน 2-3 วันหรือ 2-3 มื้อ แมงเม่าก็ออก มันออกอยู่เรื่อยก็แต่ว่าเป็นมื้อนี้เป็นผิดสังเกต ออกกันหลาย นี่พี่น้อง ออกกันหลาย ออกกันเยอะ แล้วก็แมงเม่านี่เป็นได้ทั้งอาหาร เป็นได้ทั้งอาหารคนและสัตว์ไว้เลี้ยงปลา ไก่ ให้ไก่กิน สำหรับใช้ไม้กวาดมากวาด ใช้ไม้กวาดกวาดเลย สำหรับใช้ไม้กวาดกวาด ใช้ไม้กวาดมากวาด เอา <coughs> กล้องตั้งไว้ห่างๆ จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะได้ดู กวาดเลยพี่น้อง มันหลาย แล้วก็ถ้าหม่องใดมีแมงเม่าหลายพี่น้อง มดงามแดงขึ้นเฮือนเฮา ขึ้นมากัดเฮาละมดน่ะพี่น้อง <coughs> แมงเม่า แมงเม่า ไว้ใส่ปลาไก่ มื้อเช้า เดี๋ยวเช้าสิพาเอาแมงเม่าไปปลาพี่น้อง มื้อเช้า โอ้ น้ำนี่ก็หลายนี่พี่น้อง หลายหลาย เยอะ แมลงเม่าเยอะมาก ฝนตกหนัก ฝนตกชุก ฝนตกหลายกับแมงเม่าก็หลายพี่น้อง แมงเม่าปีนี้หลาย หลายหลายกว่าปีกายนี่ หลายหลายกว่าปีกายนี่ หลายครับพี่น้องแมงเม่า ตอมหูตอมตา ค่าย มีอาการค่าย มีอาการระคายเคืองจากแมลงเม่า พอดีมื้อเช้าสิพาพี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวไปเบิ่งบ่อปลาไปเบิ่งสาร บ่อปลาของ ตาไส้ <coughs> ไปดูบ่อปลา แมงเม่าเอ้ยก็บินมาโจกโจก บินมากินหัวไข่โอกแล้วเอิ้นหมู่มันมานี่เป็นคำ คนโบราณเอิ้นแมงเม่าพี่น้องเอิ้นแมงเม่า นี่เป็นคนเฒ่าโบราณเป็นว่าสมัยแต่เด็กเจียงน้อย เห็นแมงเม่าเป็นดีใจอันนี้เก็บไปขัว นี่มันสมัยไฟฟ้า บ่ต้องเอิ้นมันยาก มันมาเอง <coughs> โอ้มันหลายพี่น้องแมงเม่า พอจะมีก่อนพี่น้องพอจะมีก่อน ไข่ ดูสิครับดู แมลงเม่ามันตอม หลอดไฟ หลอดไฟเป็นหลอด LED พี่น้อง สังเกตให้ดีนี่หลอด LED ที่ใส่มันบ่ได้เต็มหลอดดอกบ่มีฝาครอบ พี่น้อง ยังบินมาอยู่หลายอยู่พี่น้องบินมาเรื่อยๆรู้สึกว่า หลายแมงเม่าหลาย ดูชัดๆดูชัดๆเลยพี่น้อง ขอฝากคลิปนี้ไว้กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว FC ทั่วฟ้าเมืองไทย พี่น้องฝั่งลาวก็ตาม หรือต่างประเทศไกลๆก็ตาม ขอฝากช่องน้อยๆของ ตาซ้ายหรือตาสมจิตวงศิษย์หรือสมจิต Channel ก็ขอฝากไว้กับพ่อกับแม่กับลูกกับหลาน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง YouTube ช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนำแน่ เป็นช่องของคนเฒ่า ฝากไว้หลายๆ ก่อน จบคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อเบิ่งแมงเม่านำกันนะ เหมือนเช้ากินขั่วแมงเม่านำกันพี่น้องเหมือนเช้า กินขั่วแมลงเม่า จบคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ